วันนี้นะครับ เราจะพารถไปซ่อมบัมเปอร์ด้านหน้านะครับ2จุดนะครับ จุดแรกคือจุดนี้นะครับ จะเห็นว่า มีรอยบุบอยู่นิดนึงครับไม่รู้ไปโดนอะไรมา แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ จุดนี้ อันนี้ไปใส่ฟุตบาทมานะครับ ประมาณ1ฝ่ามือเล็กๆนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ลองให้ ทางร้านนะครับตีราคาค่าซ่อมมาเรียบร้อยว่า โดย แผลประมาณเนี้ยเนี่ยค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่ ก็ตีมาประมาณ 120,000 เยน ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท ค่าซ่อมแผลนะครับ แต่เขาก็บอกว่า ถ้าเปลี่ยนอะไหล่ไปเลยเนี่ย แบบไม่ต้องซ่อมเนี่ยอาจจะถูกกว่าก็กำลังรอราคาเปลี่ยนอะไหล่ อยู่ครับพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะ ทราบราคาอีกที ซึ่ง อันเนี้ยจริงๆเรามีทำประกันไว้นะ ประกันรถยนต์แต่ว่าประกันรถยนต์เขาก็มีเงื่อนไข ว่าจะต้อง เวลาจะเคลมประกันก็อาจจะต้องออก ค่าใช้จ่ายบางส่วนก็ ครั้งแรกเนี่ยประมาณ 70,000 เยน ก็ชั่งน้ำหนักดูแล้วว่า ถ้าต้องออก 70,000 เยนแล้วที่เหลือประกันจ่ายให้ แต่ว่าถ้าต่อประกันครั้งต่อไปเราอาจจะต้องจ่ายเบี้ยประกันแพงขึ้น ก็อาจจะ ไม่คุ้มกันอาจจะจ่ายเองอาจจะคุ้มกว่าแล้วเก็บประกันไว้สำหรับอุบัติเหตุใหญ่จริงๆค่อยใช้อะไรอย่างนี้อาจจะดีกว่า นะ ก็เลย ลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีจะซ่อมดีไหม แต่ว่าแผลมันก็ถือว่าใหญ่พอสมควรมี2จุดนะครับแผลคือด้านหน้าเอาไปครูดกับฟุตบาทมาแล้วก็ มีรอยบุบนิดหน่อย ที่ด้าน ซ้ายมือด้านขวามือ ก็เลยลังเลอยู่ว่าจะยังไง โอ้ですね。はい。
で、外して分解したり、直したり、塗装したりすると、
うん。はい。
全部でね、8万5千円ぐらいかかります。
ああ、はいはい。
の消費税ですね。
うーん。
はいはい。
はい。もう9万ちょっといっちゃいますよね。
อ๋อで、時間的にはどれぐらい？
時間はね、1週間、1週間から10日、
ああ、
7 日から10日お預かりするようになります。
うん。うん。ก็เอารถมาให้อู่ดูครับ แล้วก็ตีราคาว่าจะซ่อมเท่าไหร่ อันนี้เป็นอู่ที่สองครับ ช่างก็ตีราคาว่าค่าซ่อมเนี่ยประมาณ100,000 เยนนิดๆนะครับ แต่ว่าช่างเนี่ยเขาก็เจอรอยใหม่อีกรอยหนึ่งที่ผมไม่รู้สึก ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเขาก็เจอเพิ่มอีกรอยหนึ่งก็เนี่ยกลายเป็น3รอย ก็ค่าซ่อมก็ประมาณ100,000 เยน แต่ว่าช่วงระหว่างซ่อมเขาก็มีรถมาให้ใช้แทนอยู่นะครับ ฟรี ก็ถูกกว่าร้านเมื่อวานประมาณ 20,000 กว่าเยนครับตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไง เดี๋ยวจะไปดูอีกร้านหนึ่งนะฮะ โดยทั่วไปแล้วค่าซ่อมก็คงน่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ไม่หนีกันมาก โอเคครับ
消費税カットできるんで、
はいはい。
36,000円の税引き。
はい。
で、2日のお預かり。
うん、2日間。
うん。
うん。
14か。
はい。
はい。来店の場合は、消費税カットで。
はい。
はい。
わかりました。で、合計でいくらぐらいになるんですか？
これです。
3万3000。
うん。
ほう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 。
で、その代わり、これはもう今週中に決めてもらう感じ。まあ、次1週間ぐらい。
あ、あ、はい。まあ、この金額だったらすぐに決められると思いますよ。
はい。わかりました。じゃあ、中でお名前と、あ、車検証大丈夫です。
あ、大丈夫です。
はい。お名前とご住所、電話番号だけ書いて。
はい。
あ、大丈夫です。はい。
3万3000円。
じゃあどうぞ。
はい。ก็หลังจากที่วนหาอยู่หลายร้านนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ตกลงซ่อมอยู่อีกที่ร้านร้านหนึ่งครับ ชื่อร้านว่า Moonshot Moonshot ก็ขับรถมาก็ดู Google ดูรีวิวจาก Google มาก็ถือว่ารีวิวก็โอเคอยู่ก็เลยเลือกที่ร้านนี้ ตอนแรกที่ให้มาดูแผลที่รถเนาะก็ปรากฏว่า เขาตีราคามาที่ โดยรวมส่วนลดด้วยอะไรแล้วด้วย ตอนแรกเกือบ 40,000 เยน ซึ่งถือว่าถูกกว่าที่อื่น เกินเท่าตัวครับร้านแรกที่ไปดูเนี่ย120,000อีกร้านหนึ่ง100,000 เยน ส่วนร้านนี้เขาตีมาประมาณ 40,000 เยน แต่ว่ามีส่วนลดนู่นนี่นั่นให้อีก ก็โดยรวมแล้ว 33,000 เยน แต่ว่าที่ร้านนี้เขาจะไม่มี รถให้ใช้ระหว่างซ่อม ถ้าอยากจริงๆก็มีแหละ แต่ว่าถ้าใช้ รถก็จะแพงขึ้นมาอีกประมาณ 7,000 เยนก็เลยไม่เอาดีกว่า มันเพราะมันก็อยู่ใกล้สถานีด้วย เดินจากสถานีแป๊บเดียวก็ถึง ก็เลยตกลงซ่อมที่ร้านนี้ครับ ก็ตกใจอยู่เหมือนกันทำไมมันถูกกว่าร้านอื่นมาก แต่ว่าจากที่ดูรีวิวมาก็ น่าจะโอเค ดูในอู่แล้วก็โอเคนะครับ ก็เห็นมี รถ ยี่ห้อดังๆเลย Tesla Porsche Benz BM จอดเพียบอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา ก็เลยลองซ่อมดูครับ 33,000 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ถ้าตอนนี้ก็ไม่ถึง10,000 บาทอะ <laughs> ตกใจเหมือนกันว่าทำไมมันถูกจัง เพราะ จริงๆแล้วคิดว่าน่าจะประมาณ 50,000 เยนอัพ ก็ลองซ่อมดูครับ มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูอีกที before after โอเค